นี่คือผลประกอบการของเรานะครับ มาดูกัน ตั้งแต่อัปเดต event valentine เข้ามาก็ผ่านมาได้ 5 วันแล้วนะครับ มีใครที่ยังไม่ได้เยติแดงบ้างครับทุกคน สกินเยติตัวใหม่ที่เข้ามาใน gasa valentine นะครับ ใครที่ยังไม่ได้บ้างฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ และมีใครสุ่มได้ 2 ผลใน 1 ID ไหมครับ คือ ID เดียวนะ แต่ว่าได้ 2 ผล อันนี้ก็ฝากคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ ผมอยากรู้เหลือเกิน มันมีคนดวงดีขนาดนั้นไหม ส่วนตัวกับผมน่ะเหรอ <laughs> คนดูไม่ต้องสืบครับ ใครที่ดูไลฟ์สดผมเป็นประจำ จะรู้เลยว่าผมอะ <laughs> ยังไม่ได้เหมือนกันครับ ไม่รู้ว่ามันจะออกยากอะไรขนาดนั้นนะ โอ้โห ไอคนดวงดีก็ดวงดีเกิน ไอคนที่เกลือก็เกลือไม่หยุดนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะพาคนดูไปสุ่มกาชาของ event valentine ตามหาผลเยติ เรามาดูกัน ผมจะได้ผลเยติแดงหรือเปล่า ฝากกระทืบไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ มาประเดิมผลแรกเลยแล้วกัน ไป เยติมา โอ้โห เปิดหัวมา ไม่ต้องสืบนะครับ สปินฮะ <laughs> โอเค วางไว้ก่อนได้ไหมเดี๋ยวค่อยวาง ขอสุ่มผลต่อเลยแล้วกัน เผื่อดวงดี มา ขอละ กรอบแดงๆ กรอบแดง แดง แดงไม่มานะครับ เอาแมกมาไป โอเค ได้เป็นสปินกับแมกมานะครับไปเดี๋ยวเราสลับ ID กันครับ ถึงตาของนาจา จัดไป เยติ โอ้โห <laughs> สุ่มผลต่อ อะไรก็ได้ที่เป็น สะโน โอเค วิสาดครับ ได้เวลาสุ่มกาชาแล้วเยติ เย เยยางยืด <laughs> เยตุงเยติอะไรล่ะ รอบนี้จะได้อะไรครับ มาดูกัน เยติมาไหม โอ้ is Venom อ่ะ จัดว่าเด็ด จัดว่าเด็ด อาริสจะได้อะไร โอ้เยติ2ตัวเลยปาดหน้าไป ได้เป็น accessory ครับ ได้หมวกนะครับ แล้วก็วนมาอีกรอบหนึ่งก็จะเป็น spider ถือว่าได้อยู่ อย่างน้อยเราก็ได้ accessory นะครับ น่าจะได้อะไรรอบนี้ มาดูดิ เยติ ก็แย่ละ <laughs> ผลไฟนะครับ โอเค ไปสุ่มผลต่อ โอ้ผลหนามครับ เมื่อกี้เห็นเลย ว่าเป็นผลหนาม โอ้ very good โอเค ซื้อตังค์ แล้วก็กลับไปสุ่มผล นี่ไง ไม่มีตังค์แล้วก็ไปซื้อตังค์นะครับ แล้วก็มาสุ่มผล โอเค ขอให้คุ้มค่ากับการที่ไปซื้อตังค์มาด้วยเถิน very good สโมกตึงๆ โอเค ต่อไปก็เป็นคิวของคิริโตะแล้วนะครับ คิริโตะจะได้อะไร อะสีขาวๆเมื่อกี้ อ๋อ ผลหนามครับ เยี่ยม ครบ1ชั่วโมง ไปสุ่มผลต่อ มา เยติ โอ้ เยติมาทีเทิร์น ขอผลหนึ่ง ขอหนึ่งผล ไม่ได้ขอล็อกเก็ต ขอเยติ <laughs> จะได้ไหมรอบนี้แหละ มา โอ้ย accessory ก็ยังดี โอ้โห สปิน โอเค <laughs> ขอเยตีหน่อย เยตี โปรไฟล์ โอเค อีกหนึ่งรอบ เยติ <laughs> อ่ะ เอาบอมไปก่อน สุ่มกาชาเสร็จเราก็มาสุ่มผลต่อ จัดไป เมื่อตะกี้ผมเห็นเป็นผล love นะ love love จริงด้วย love ฮะ วาเลนไทน์ ก็เอาผล love ไปใช้ซะนะ รอบนี้ขอสุ่มผลก่อนแล้วกัน ค่อยไปสุ่มกาชา ทำสลับกันนะครับ อะไรก็ได้โอ้เยติ2ผลเลยเมื่อตะกี้เนี่ย แต่สุดท้ายก็ได้ Ghost Ghost <laughs> Rider จัดไป เยติ ก็ไม่มา <laughs> สุ่มผลก่อนแล้วค่อยไปสุ่มกาชาเหมือนเดิม เมื่อตะกี้ผมเห็นเป็น Creation นะ โอ้เยติผ่านหน้าอีกแล้ว โอเค Creation ก็ยังดี ไปสุ่มกาชาครับทีนี้ มา โอ้เยติ2ผลเลยปาดหน้าไปเมื่อตะกี้เนี่ย แล้วก็ <laughs> ผลเบสฮะ รอนานแล้วนะ ผลเยติเนี่ย เมื่อไหร่จะมาให้สักที ขอละ มาสักทีเถอะนะ โอ้ accessory ครับ ก็ยังดี มีโอกาสอีกหนึ่งครั้ง โอ้ <laughs> อ่ะ ไม่เป็นไร รอบนี้ถือว่าโอเค ได้ accessory มา ตานายและนาจา หวังว่าจะทำให้เราสมหวังในรอบนี้นะ โอ้โห อ่ะ โปรไฟล์ก็ยังถือว่าได้ลุ้น ขอละ เยติ โอ้โห ฝากความหวังไว้ที่รอบนี้ด้วยนะ จัดมา เยติ เยติครับ โปรไฟล์ รอบหนึ่ง เยติ เยติ โอ้ โห <laughs> ทำไมคนอื่นเขาดวงดีกันจัง <laughs> ทำไมเรามีแต่ผลเกลือๆเนี่ยอ๋อ
2,000 years later.
นี่คือผลประกอบการของเรานะครับ มาดูกัน นี่เลยครับ <laughs> เกลือล้วนๆฮะ <laughs>